เปิดคลิปมาด้วยความแซ่บแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเวลาที่เราแบบเป็นหวัดหรือไม่สบายเนาะก็ต้องมะม่วงเปรี้ยวอะไรอย่างงี้นะคะกับพริกเกลือแซ่บๆเนาะอะมะม่วงเปรี้ยวในตู้เย็นที่เราแช่ไว้นะคะ ก็เรียกร้องหาอยากจะกินพริกเกลือโดยที่ไม่เป็นภาระไตและเบาหวานทำไงดีนี่เลยจ้ะทุกคน จะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นน้ำตาลหล่อหางกล้วยนะทุกคนแบรนด์สวีทนั่นเองนะคะ เป็นน้ำตาลที่ให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลปกติเนาะแล้วก็ไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วก็แบบว่าคนที่เป็นเบาหวานอาสาย เอฟ สายคีโตเงี้ยคือสามารถทานได้เลย รสชาติของเขาคือคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงทั่วไปเลยนะทุกคนไม่เฝื่อนโคนลิ้นไม่ฝาดไม่ขมโคนลิ้นเลยอร่อยมากนะเหมือนน้ำตาลปกติเลยจะบอกอามาดูส่วนผสมของการทำพริกเกลือในวันนี้ก็จะมีพริกนะคะ ทุกคนแน่นอนเกลือต้องมานะคะ เกลือนะคะ จากนั้นก็ต้องขาดไม่ได้คือน้ำตาลตัวนี้เลยจ้านะวิธีการทำง่ายมากทุกคนก็คือเอาทุกอย่างมาผสมรวมกันใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่พริกชอบเผ็ดใส่เผ็ดชอบเผ็ดน้อยๆใส่น้อยๆชอบเผ็ดมากๆใส่มากๆส่วนเบียร์เนี่ยเป็นคนที่แซ่บมากก็เลยต้องใส่พริกเยอะๆนะคะ จากนั้นก็เอามาคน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 ให้เข้ากันนะคะ ทุกคนโอ้โหดูสิ คือฉันพากไปน้ำลายไหลไป <laughs> คือหน้าตาเหมือนพริกเกลือทั่วไปเลย แล้วรสชาติคืออร่อยมากนะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนเหมือนพริกเกลือทั่วไปเลยไหมจะบอกว่าน้องอร่อยมากนะคะ แล้วก็สามารถทำอาหารได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนไปพอเสร็จแล้วเราไปกินกันดีกว่านะคะ ทุกคนพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงละหิวไปค่ะ